ค่ะครูโอ ชื่อชุดชื่อชุดอัลบั้มว่าเครื่องมือโกหก
ค่ะและเท่าที่ครูโอทราบมานะคะ และในเร็วๆนี้ นางสาวเจนจิลาของเรานะคะ ก็กำลังจะออกอัลบั้มชุดที่สองแล้วด้วยนะคะถ้าหากท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะ ยังไม่ได้หาซื้อชุดการแสดงนี้ก็สามารถหาซื้อได้ค่ะ
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆกับชุดการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในชื่อชุดการแสดงว่าลูกทุ่งไทยบันไดสู่ฝันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังสุมาริน อิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวนันท์ชุ่มวงศ์
สวัสดีครับกับผมนายทวีศักดิ์อสรรัตนะ
ค่ะ วันนี้นะคะชุดการแสดงม ห้าก็จะมาในชุดการแสดงเรื่อง ลูกทุ่งไทยบันไดสู่ฝัน ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องจริงที่อิงมาจากชีวิตของนางสาวเจนจิราจิตเจริญ ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนบวรธนาวิทย์ค่ะ
大家好，我叫沈闷，女士，呃，女士沈闷，ลูกทุ่งไทยบันไดสู่ฝัน请大家欣赏。
Good evening, everybody. My name is Tawisak Asaratna from eleven Gate. Tonight, I would like to introduce you the show of our classroom. Ladies and gentlemen, please enjoy ลูกทุ่งไทยบันไดสู่ฝัน Let's see the show. Thank you.
เจนจิลา สาวน้อยบ้านนอกที่มีฐานะยากจน สาวน้อยอายุ สิบหก ปี เต็มไปด้วยความฝันและพรสวรรค์ในการเป็นนักร้อง เธอได้ช่วยเหลือครอบครัวของเธอโดยการตระเวนประกวดร้องเพลง และเธอก็ได้รับชัยชนะกลับมาแทบทุกครั้ง วันหนึ่ง เจนจิลาได้ยินการประกาศการประกวดร้องเพลง จากวิทยุที่เธอฟังอยู่เป็นประจำทุกวัน
สวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องและคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ทางคลื่นวิทยุของเรามีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบครับ ด้วยทางคลื่นวิทยุของเราจะจัดการประกวดการร้องเพลงลูกทุ่งในรายการลูกทุ่งไทยบันไดสู่ฝัน เพื่อที่จะเฟ้นหานักร้องลูกทุ่งหน้าใหม่เข้ามาประดับในวงการเพลงลูกทุ่งของเรา ซึ่งผู้ชนะในการประกวดในครั้งนี้นะครับ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งแสน บาท และมีโอกาสในการออกอัลบั้มเป็นศิลปินในค่ายเพลงชื่อดัง ผู้ใดที่มีความประสงค์ที่จะสมัครเข้าการประกวด ติดต่อเรามาได้เลยครับ ทางคลื่นวิทยุนี้
เจน โอกาสของเจนได้มาถึงแล้ว เวทีนี้แหละที่จะทำให้ฝันของเจนเป็นจริง
แม่ก็เชื่อว่าอีหล่าเฮ็ดได้ สู้ๆเด้อลูกเด้อ
แต่เจนจะไปแบบนี้ไม่ได้นะ ก่อนประกวดเจนจะต้องทำสวยก่อนสิ
เจนจิลาก็ได้ใช้เวลาในการซ้อมร้องเพลง
เอ แล้วเราจะร้องเพลงอะไรดีนะ ใกล้ถึงวันประกวดแล้ว อืม เอาเพลงนักร้องบ้านนอกแล้วกัน อย่างน้อยเราก็เคยได้รับรางวัลมาจากเพลงนี้ ร้องยังไงเนี่ย นักร้องอืมต้องสูงนี้ นักร้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง อืม น่าจะได้เลยเนี่ย เอ๊ะ แต่เราจะชนะเขาได้ยังไงอะ ชุดเราก็ไม่มี หางเครื่องก็ไม่มีด้วย เราจะทำยังไงดีนะ
เจนเจนเจน ไม่ต้องห่วงเจน เดี๋ยวพวกเราช่วยเป็นกำลังใจให้ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเป็นแดนเซอร์ให้เจนเอง รับรองแซ่บเวอ
ตอนนี้ชุดพร้อม
กระเป๋าพร้อม
เครื่องสำอางพร้อม งั้นไปกันเลย
และแล้ววันประกวดก็มาถึง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่ฟังอยู่ทางบ้าน วันนี้มาถึงแล้วครับ วันนี้จะเป็นการประกวดร้องเพลงในรายการลูกทุ่งไทยบันไดสู่ฝัน เพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งแสนบาท และสิทธิ์ในการออกอัลบั้มเพลงเป็นของตนเอง เอาละครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องไม่อยากรอแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งเธอประกวดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนกวาดรางวัลมาแล้วหลายเวที วันนี้เธอจะมาถ่ายทอดในบทเพลงที่แสดงออกถึงความเป็นไทย ขอเชิญทุกท่านพบกับนักร้องขวัญใจเจ้าเนื้อน้องสุวนันท์ชุ่มวงศ์กับเพลงตัวก็ไทยใจก็ไทยครับ
เหรอ